เคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับ ว่าในที่ทำงานของเราเนี่ย มันเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกั้นเราอยู่ วันนี้เราจะมาลองสร้างพิมพ์เขียวเพื่อทลายกำแพงที่ว่านี่กันครับ แล้วก็สร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นด้วยกัน โดยเราได้รวบรวมข้อมูลดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญในแวดวงธุรกิจของไทย มาเล่าให้ฟังกันครับ ประโยคคลาสสิกเลยนะครับ นั่นมันเรื่องของฝ่ายนั้น ไม่ใช่เรื่องของเรา อาจจะฟังดูธรรมดานะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันคือสัญญาณเตือนของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมาก ซึ่งมันซ่อนตัวอยู่ แล้วก็คอยบั่นทอนทีมเวิร์กของเราไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ แล้วไอ้ความคิดแบบนี้เนี่ย มันทำลายทีมเวิร์กของเราได้ยังไง เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่ากำแพงที่มองไม่เห็นพวกนี้ มันสร้างขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันส่งผลกระทบกับทั้งองค์กรในระยะยาวแบบไหนกันบ้าง โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลย นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าไซโลในองค์กรครับ หรือก็คือสภาวะที่แต่ละทีมเอ่อทำงานแยกกันเป็นเอกเทศไปเลย เหมือนกับว่าอยู่กันคนละโลกนะครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับไอ้ silo mentality เนี่ยมันก็คือสภาวะที่กำแพงที่มองไม่เห็นพวกนี้แหละครับ ที่มันคอยขวางกั้นการไหลเวียนของข้อมูลและความร่วมมือต่างๆทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องยากไปหมดเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าองค์กรของเรากำลังมีปัญหาไซโลอยู่ ลองดูอาการพวกนี้กันนะครับ ตั้งแต่การโยนความรับผิดชอบกันไปมา งานไม่ประสานงานกัน เอกสารถูกตีกลับไปกลับมา หรือซุกปัญหาไว้ใต้พรม เรื่องทุกอย่างต้องไปจบที่ผู้บริหารระดับสูง แล้วก็การมีกลุ่มไลน์ภายในเยอะแยะเต็มไปหมด ฟังดูคุ้นๆบ้างไหมครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนแต่สร้างความหงุดหงิด แล้วก็ลดประสิทธิภาพการทำงานของเราทุกคนเลยครับ แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถทลายกำแพงพวกนี้ได้นะครับ โดยจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือที่ตัวเราเองนี่แหละครับ และทักษะพื้นฐานอย่างการสื่อสารนี่แหละ คือหัวใจสำคัญเลย ทางผู้เชี่ยวชาญจาก Base Playhouse เขามีคำแนะนำดีๆ มาฝากกันครับ มี สี่ เทคนิคหลักๆ เลยนะ ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องมือสำคัญที่เราทุกคนเอาไปฝึกฝนได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนก่อนพูด การตั้งใจฟัง การใส่ใจคำพูดและน้ำเสียงของเรา และที่สำคัญคือการกล้าที่จะเปิดใจคุยกันเมื่อมีปัญหาครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกที่ข้อ สอง กันหน่อยครับ เรื่อง active listening หรือการฟังอย่างตั้งใจเนี่ย มันไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจจริง ๆ และทำให้คนพูดรู้สึกว่าเราฟังเขาอยู่ ลองนึกดูสิครับว่า ครั้งสุดท้ายที่เรารู้สึกแบบนั้น มันคือเมื่อไหร่กัน พอเรามีพื้นฐานการสื่อสารที่ดีแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาสร้างโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นไปอีกขั้นครับ ซึ่งก็คือบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ของคนที่เป็นผู้นำในการโค้ชทีม แล้วก็สร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้น จากข้อมูลของธรรมนิติเนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ จะเห็นได้ว่าผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะปรับสไตล์การโค้ชให้เข้ากับลูกทีมแต่ละคน เพราะแต่ละคนก็ต้องการการสนับสนุนที่แตกต่างกันออกไป เพื่อที่จะเติบโตไปพร้อม ๆ กันได้ครับ ทีนี้นอกจากการโค้ชแล้ว สตีเฟนโควีผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะผู้นำระดับโลกเนี่ยเขายังได้ระบุถึงพฤติกรรมสำคัญถึง สิบสาม ประการเลยนะครับ ที่เป็นเหมือนหัวใจของการสร้างความไว้วางใจในทีมเลย ถึงแม้ว่าทั้ง สิบสาม ข้อจะสำคัญหมดนะครับ แต่ถ้าให้หยิบมาเน้นๆเลยเนี่ย ห้า ข้อนี้ทรงพลังมากๆสำหรับคนที่เป็นผู้นำครับ ไม่ว่าจะเป็นการกล้ายอมรับผิด การฟังก่อนที่จะตัดสินใจ การรักษาคำพูด การให้เครดิตทีมเมื่อทำสำเร็จ และการมอบความไว้วางใจให้ทีมได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของพิมพ์เขียวของเรากันแล้ว นั่นก็คือระบบขององค์กร ที่จะหลอมรวมทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับ มีคำพูดของคุณภูดิต อาสนมมณี ผู้เชี่ยวชาญด้าน OKR ที่ผมว่าคมมากเลยนะครับ เขาสรุปหัวใจของปัญหาไซโลได้แบบ เห็นภาพชัดเลยก็คือ ถ้าเป้าหมายไม่ตรงกัน วิธีการมันก็ไม่ตรงกัน สุดท้ายมันก็กลับไปเป็นไซโลเหมือนเดิม ดังนั้นทางออกก็คือการสร้างระบบที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันครับว่า งานของตัวเองเนี่ยมันสำคัญต่อเป้าหมายใหญ่ของบริษัทอย่างไร ซึ่งเครื่องมืออย่าง OKRs หรือ Objectives and Key Results ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ทุกอย่างมันจะเริ่มต้นจากภาพที่ใหญ่ที่สุดขององค์กรก่อนเลยครับ ด้วยการตั้ง Objective หรือวัตถุประสงค์ที่มันชัดเจน ท้าทาย แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนอยากจะมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน จากนั้นเพื่อให้เป้าหมายนั้นมันจับต้องได้ เราก็จะแบ่งย่อยมันออกมาเป็น Key Results ครับ หรือผลลัพธ์หลักที่วัดผลได้ชัดเจน เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าความสำเร็จเนี่ยหน้าตาของมันเป็นอย่างไร และนี่แหละครับคือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดเลย Key Result จากระดับบนเนี่ยจะถูกส่งต่อลงมากลายเป็น Objective หรือภารกิจหลักของแต่ละทีมโดยตรงเลยครับทำให้ทุกคนเห็นความเชื่อมโยงของงานตัวเองกับเป้าหมายใหญ่ได้ทันทีเลย ในที่สุดทุกคนก็จะเข้าใจครับว่างานของตัวเองมีความหมาย และเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย การทำงานร่วมกันมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ และขาดไม่ได้ไปเลยครับ เอาล่ะครับ เรามาถึงตรงนี้ก็ได้เห็นภาพรวมของพิมพ์เขียวฉบับสมบูรณ์ที่เราได้สร้างขึ้นมาด้วยกันในวันนี้แล้วนะครับ เรามาทบทวนกันอีกสักทีดีกว่า ถ้าสรุปง่ายๆเลยนะ มันมี สาม ชั้นด้วยกันครับ ชั้นแรกคือรากฐาน ก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ ต้องเริ่มจากการสื่อสารที่ดี ชั้นที่ สอง คือโครงสร้าง ก็คือบทบาทของผู้นำที่แข็งแกร่ง และชั้นสุดท้ายก็คือระบบของทั้งองค์กรที่จะหลอมรวมทุกคนด้วยเป้าหมายเดียวกันครับ
แต่พิมพ์เขียวที่ดีที่สุดก็คือพิมพ์เขียวที่ถูกเอาไปสร้างจริงใช่ไหมครับคำถามสำคัญสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนกันดีล่ะครับ จะเริ่มจากการฟังให้มากขึ้น การสร้างเป้าหมายร่วมกัน หรือการลงมือแก้ไขกระบวนการที่มันติดขัดอยู่ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ